ชนทุกท่าน กับผมร้อยตำรวจเอกธนาบดี ธูปเทียนรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเป็นประธานในการเปิดงาน ถุงใส่ใจห่วงใยสื่อจากท่าเรือแหลมฉบังในวันนี้ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ของจังหวัดชลบุรี มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีมาตรการเร่งด่วน ในการป้องกันวิกฤตการณ์จากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในเขตท้องที่จังหวัดชลบุรี ที่ส่งผลให้สื่อมวลชน ที่เปรียบเสมือนบุคลากรด่านหน้าด้านการสื่อสาร ที่ทำหน้าที่ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร โครงการพัฒนาต่างๆ ของท่าเรือแหลมฉบัง ให้ประชาชนได้รับทราบ ก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งในด้านการทำงาน รวมทั้งภาวะเศรษฐกิจของครอบครัวและการใช้ชีวิตประจำวัน โดยท่าเรือแหลมฉบังได้ตระหนักถึงผลกระทบที่สื่อมวลชนได้รับความเดือดร้อน จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงได้ดำเนินการจัดงานถุงใส่ใจห่วงใยสื่อจากท่าเรือแหลมฉบัง ที่มีการมอบของใช้ที่จำเป็นให้กับสื่อมวลชน เพื่อเป็นตัวแทนในการแสดงถึงความใส่ใจห่วงใยสื่อจากท่าเรือแหลมฉบัง ที่ยังคงเคียงข้างสื่อมวลชนเช่นเดียวกับสื่อมวลชนที่มีส่วนสนับสนุนในการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ถึงบทบาทหน้าที่ภารกิจโครงการพัฒนาและกิจกรรมในโอกาสต่างๆของท่าเรือแหลมฉบัง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานถุงใส่ใจห่วงใยสื่อจากท่าเรือแหลมฉบัง และขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับสื่อมวลชนทุกท่าน ที่เปรียบเสมือนบุคลากรด่านหน้าด้านการสื่อสาร ปลอดภัยจากโควิด -19 ให้มีสุขภาพแข็งแรง และเราจะก้าวผ่านช่วงเวลาวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ทางท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ได้จัดโครงการถุงใส่ใจห่วงใยสื่อ ซึ่งมอบให้กับทางสื่อมวลชนทั้งศรีราชาและพัทยารวมทั้งหมด 40 ชุดค่ะ บอกว่าด้วยความห่วงใยเนี้ยจากผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง ปีที่แล้วเราก็เจอสถานการณ์โควิด เราก็ดูแลในส่วนของ สื่อไปบางส่วนในปีนี้สถานการณ์นี้ก็ยังคงอยู่กับเรา ก็ต้องเรียนว่าความห่วงใยเนี้ยทางผู้บริหารก็ยังมีส่งต่อให้กับทางสื่อมวลชนทั้งศรีราชาและพัทยาต่อเนื่องมาเป็นปีที่2แล้วนะคะ จากตรงที่ทางสื่อเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงสถานการณ์นี้อาจจะไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่จะเข้ามาร่วมกับทางท่าเรือหรือหน่วยงานโดยรอบท่าเรือมากสักเท่าไหร่ เราเล็งเห็นว่าทุกท่านคงจะต้องดูแลสุขภาพ จึงได้จัดถุงห่วงใยใส่ใจสื่อ ซึ่งเป็น ยาที่เป็นวิตามินที่เราจะให้ทุกคนเนี่ยไปดูแลสุขภาพตัวเอง และ voucher ที่ให้ไปดูแลในเรื่องของสิ่งอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวนะคะ ในส่วนนี้เราถือว่า เป็นความห่วงใยจากทางผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบังค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือน เป็นญาติ กับพี่น้องสื่อมวลชนศรีราชานะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะยามทุกข์ยามสุขนะครับ ท่าเรือแหลมฉบังก็ให้การช่วยเหลือและสนับสนุน สื่อมวลชนเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมอีกปีหนึ่งนะครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบังไม่เคยทิ้งเรา นะครับ ผมเองในนามของ สมาคมสื่อมวลชนศรีราชานะพี่น้องสื่อมวลชนศรีราชา ก็ต้องขอขอบคุณท่าเรือแหลมฉบังไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับครับ
สำหรับท่าเรือแหลมฉบังนะครับเป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจสำคัญระดับประเทศนะครับ ที่ผ่านมานี้ก็อยู่คู่กับจังหวัดชลบุรี แล้วก็สร้างความเจริญทางด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง แล้วก็การพัฒนาพื้นที่มากมายนะครับ เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่สื่อมวลชนให้ความสำคัญ เพราะว่าเป็นองค์กรระดับประเทศนะครับ รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราทำงานร่วมกันด้วยดีมาตลอด แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีที่มีให้กันมาเสมอนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์โควิด ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่สำคัญระดับประเทศแล้วก็สร้างความเสียหายไปทั่วโลกนะฮะ การมอบถุงห่วงใยครั้งนี้แม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ถือว่าเป็น กำลังใจและเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันนะครับเราก็ ขออวยพรให้ทางท่าเรือ นะครับมีการพัฒนาแล้วก็ อยู่คู่กับประเทศไทยไปนานๆ เราสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับในพื้นที่จังหวัดชลบุรีก็พร้อมให้ความช่วยเหลือแล้วก็ ทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่ต่อไปครับ